สวัสดีครับพี่น้อง ยามมื้อเช้าผู้เฒ่าลุกขึ้นนึ่งข้าวเป่าไฟครับ <laughs> จั่งซี้ล่ะครับพี่น้องเอ้ยตามภาษาผู้เฒ่า ยามมื้อเช้ามากะลุกขึ้นมานึ่งข้าวเนาะ <laughs> ผู้เฒ่าโบราณ ลูกเต้าว่าเอ้าอีพ่อเจ้าคือบ่ใช้แก๊ส <laughs> บ่พ่ออยาก เฮ็ดแบบวิถีชีวิตแบบแต่พอเป็น เด็กน้อยเพราะว่า อันหวดผมนี่ก็หวดไม้ท่อนเดียวได้ครับพี่น้อง อันนี้ก็ก้อนเสาอัน เฮ็ดเอาพี่น้องเลย เตาก็บ่ละ บ่ใส่เตาละผม พยายาม ให้มันเป็นแบบคือเฮา โบราณนะพี่น้อง ใส่ยังใส่ฟืนอยู่ครับผม บ่ ถ่านก็มีแก๊สก็มีครับแต่ว่าบ่ใส่ นี่ล่ะเขาว่า คนเฮา โหยหาเฒ่ามาก็โหยหาสิ่งที่เจ้าของ เคยเห็นเคยอันนี่นะพี่น้อง เจ้าของเคยติดปฏิบัติตั้งแต่เจ้าของ ยังเป็นเด็กน้อยอยู่กับพ่อกับแม่สมัย อันนี้เนาะ ผมก็60 ปีแล้วพี่น้องเลย เกษียณอายุราชการแล้วครับ60 ปี <laughs> แต่ว่าผมเกษียณโดนแล้วครับพี่น้องเอ้ย ผมบ่ได้เกษียณ60คือหมู่ <laughs> หมู่กะ เดือนตุลาสิมานี่ครับเขาเกษียณอายุราชการ หมู่ที่เป็นทหารทางภาคใต้พุ่นครับ เดี๋ยวก็ อยู่ในใบมันกะ เดือนตุลาแหละพี่น้องเอ้ยเกษียณอายุราชการ <laughs> บอกอย่างในอีตาล <laughs> บอกซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ตามภาษาผู้เฒ่าเนาะ เว้าแวะแวะอยู่ข้างกองไฟนี่ล่ะ ทางบ้านตาแก้วก็บ่ได้หนาวแล้วครับ บ่ได้เย็นอากาศเย็นนิดๆครับพี่น้องเอ้ย บ่ได้หนาวเยือก คือนางหม่องเพิ่นว่าดอก ฝนก็ตกเพราะอันสำเนียวจักจั่นน่ะพี่น้อง บ่ได้แห้งบ่ได้อิหยัง นี่ล่ะคนโบราณ <laughs> แต่ว่าผู้เฒ่านี่ โบราณ แต่ว่าบ่มักอย่างหนึ่งโบราณเลยพี่น้อง <laughs> บ่มักเมียโบราณ <laughs> โอ้ยบ่กอกซับหัวนี่เนาะ <laughs> เอาเล่นเว้าหัวไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ตามภาษา บ่มีหยังเนาะ ส่งข่าวครับพี่น้อง ยังอยู่ดีสำบายอยู่ครับ <laughs> บ่ได้หายไปไสดอก ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปนี่ปานใด เพราะว่าไฟฟ้าบ้านผมมันเขาเปลี่ยน เขาทำการทำสายไฟใหม่ครับพี่น้อง ผมใช้ไวไฟบ้าน ก็เลยบ่ได้อันนี้พี่น้อง ไฟฟ้าบ่มีกะ โทรศัพท์ก็ซ้ำบ่เว้าแล้วพี่น้องเอ้ย ผมใช้ไวไฟเนาะ คันไฟฟ้าช่วงนี้บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย บ่ได้ค่อยเข้าไปหาพี่น้องปานใดล่ะ ยังอยู่ดีสำบายอยู่ เป็นไงเนาะทางบ้านพี่น้อง คิดฮอดอยู่ คิดฮอดหมู่ที่เฮ็ดยูทูบนำกันนะครับ ลางคนก็ล้มหายตายจาก <laughs> อยู่ดีมีแฮงกู้คนอยู่ดอก เว้าไปซั่นล่ะ ตาแก้วก็ดี <laughs> มาหาพี่น้องซื่อดอก บ่มีสาระหยังล่ะ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงระบาดของไอ้โรคภัยเนาะพี่น้อง ไปไสก็รักษาตัวเลยเด้อครับ อย่าไปแหล่งชุมชนแออัด คันไปก็เว้นบ่ได้ก็ใส่แมส ถือเจลแอลกอฮอล์ไปนำ จุดสัมผัสเสี่ยงก็อย่าอันนี้ สมมุติว่าเฮาจะจับแล้ว เฮาก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ที่เฮาถือไปแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่แมสเด้อครับ ใส่แมส รักษาระยะห่าง รักษาระยะห่าง อันนี้ งดการพบปะสังสรรค์ เมาเหล้าเมายา <laughs> แม่นแล้วเพิ่นบ่กินเหล้าเนาะ <laughs> เว้าได้ เป็นห่วงเด้อพี่น้องเอ้ย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ